รวมรถมือสอง JK ค่ะ วันนี้นะคะแอดมินมานำเสนอให้ชมเป็นรถมือเดียวป้ายแดงค่ะ และยังมีประกันชั้นหนึ่งอยู่ด้วยนะคะ รถสวยเดิมไม่เคยมีอุบัติเหตุค่ะ ไม่ว่าจะเป็นชนหนักชนเบาไม่เคยชนนะคะทุกท่าน เก๋ง 5 ประตูค่ะ Mazda 2 ปี 2010 สีขาวนะคะ 5 ประตูเครื่อง 1.5 เป็นรถยนต์ตัวท็อป ราคา 136,000 บาทค่ะ เครื่องยนต์เดิมๆโรงงานเลยนะคะ 1,500 ซีซีเบนซิน เกียร์ออโต้ค่ะ เลขไมล์ 120,000 กิโลเมตรนะคะ ภายในเป็นเบาะหนังดำค่ะ คอนโซลหน้าสีดำ สวยไม่แตกไม่ชำรุด แอร์เย็นค่ะ ควบคุมฟังก์ชันที่พวงมาลัยได้นะคะ กระจกปรับไฟฟ้าได้ มีกุญแจรีโมท มีระบบเซ็นทรัลล็อก มีปุ่ม Start มีเซ็นเซอร์ถอยขณะจอด รถมือเดียวป้ายแดงสภาพสวยนะคะ เครื่องเกียร์ช่วงล่างสมบูรณ์ดี รถพร้อมใช้งานได้เลยค่ะ ดอกยางก็ยังแน่นๆ สนใจรถยนต์คันนี้นะคะ 136,000 บาท ดูรถทดลองขับก่อนได้ที่แจ้งวัฒนะ 5 แยกปากเกร็ดนะคะ มีเบอร์โทรของผู้ขายอยู่ใต้คลิปเลยค่ะ แอดมินใส่ไว้ให้รวมกับรายละเอียดเบื้องต้นนะคะ ถ้าท่านสนใจสามารถโทรไปคุยสอบถามเจรจาหรือว่านัดดูรถติดต่อสายตรงด้วยตนเองได้เลยนะคะ ตามเบอร์โทรใต้คลิปที่แอดใส่ไว้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ